ทุกคนพามาเดินร้าน Standard Product กับ Trippy นะคะ ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ลูกของ Daiso มาเจอที่ One Bangkok ค่ะ นี่เขาก็จะมีแบบมีจานน่ารักมากเลยอุ้ยลายน่ารักมากอ่ะ ว้าว สีแบบพาสเทลมากอ่ะ จะมีความแบบ จานอย่างนี้ น่ารักสุดๆ พวกกระเป๋าผ้าอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะเครื่องแก้วก็ยังแบบมีเยอะมาก ตรงนี้เขาบอกว่าเป็น เป็นของสะอาดว้ายเป็นของเล่น ของเล่นน้องหมาน้องแมว เฮ้ย lobster เฮ้ย lobster น่ารัก ร้านใหญ่มากนะคะ มีของเยอะมากเลย แล้วก็นี่มันจะมีพวกแบบ ที่เก็บของอะไรคล้ายๆมูจิเลยนะ เขาบอกว่าเป็นแบรนด์คู่แข่งมูจิ ว้าว ว้าวว้าวว้าวโอ้ อ๋อเป็นกระเป๋า นี่เป็นแบบถุงเก็บผ้า เอ้ยน่ารักอยู่เนี่ยนี่น่าจะเป็นรองเท้าใส่ในบ้านนะคะ ว้าว เฮ้ยใหญ่มาก อ๋อ นี่เลยร้านนี้เป็น item ฮิตนะคะ มันจะเป็นแบบพวกถุงแล้วก็ปริ้นลายคำว่าเนี่ยแบบ Standard Product ฮิตมากฮิตมาก โหเขามาเข้าที่กรุงเทพแล้วนะคะ อันนี้ที่ One Bangkok นี่เลย มีหลายแบบเลยนะ น่ารักมากแบบใครที่อยากหาพวกถุงช้อปปิ้งอ่ะ เวลาไป grocery shopping อะไรเงี้ยก็แบบนี้ได้เลย น่าจะแบบพับๆได้ด้วยเพราะอันนี้ข้างในเป็นแบบถุงที่เก็บความเย็นความร้อนได้ด้วยนะคะเนี่ย ยอด item ฮิตเท่าไหร่นะอันนี้ สามร้อยบาท โอเค แล้วก็พับเก็บง่ายนะคะ ออกมาจากถุงใหญ่ๆอย่างนี้ก็คือเหลือแค่นี้ข้างในแบบใส่แบบเก็บความเย็นความร้อนได้ด้วยนะคะ เหมาะกับการไป grocery shopping มาเจอแบบ ที่นอนแมวปะ ที่นอนแมวที่นอนน้องหมา นี่อันนี้นะคะ เป็นถุงแบบอย่างเงี้ยเหมือนกัน ความเจ๋งก็คือ ข้างในมันมีเป็นอย่างนี้แบบให้ใส่ได้ด้วยแล้วก็แบบ พวงเก็บอะไรอย่างเงี้ย ติดอยู่เลยแบบวายเลิศมากอ่ะ นี่แล้วเขาก็มีอันนี้เป็นแบบ กระถางต้นไม้กระดาษด้วยนะคะก็คือบีบออกมาแล้วก็เนี่ย เอากระถางอะใส่เข้าไปในนี้ได้ มันก็จะแบบ สวยๆมินิมอลขึ้นมา ทันที Standard Product ค่ะ